สิ มันจะกัดไหมครับ ปลาทูจริงๆด้วยดูสิ
A few minutes later.
โอเคครับเราก็มาถึงที่พักอันดับแรกก็คือที่จังหวัดอะไรบีม ประจวบคีรีขันธ์นะครับโอเค ซึ่งเราจะไปทำการแข่งฟุตบอลระดับประเทศนะครับซึ่งผมก็เป็นหัวหน้าทีมที่แข็งแกร่งนะครับดู สิ มันจะใส่รองเท้าสีรุ้งของผมไปวิ่งดูสิผมซื้อมาหลักหมื่น ทำไมถึงใส่ของผม
มันหล่อเท่ครับ
มันหล่อเท่เหรอ
ใช่ครับ
เอียง เอียงเราเอียง โอเคครับนี่ก็คือที่พักของพวกเราว้าคนเยอะมากอาบิม นี่ก็คือ สาวจังหวัดไหนก็ไม่รู้
นอนด้วยไหมครับ นอนด้วยไหมครับ
ก็บอกนะ โอเคไหมครับ นี่ก็ฝั่งผู้หญิงนอนและนี่ก็คือฝั่งผู้ชายนอน โอเคครับวันนี้เราก็มา แข่งฟุตบอลที่พัทลุงกันฮะ ไม่ออกครับ เออออกจ้ะ ดูสินี่ก็คือแต่ละจังหวัดหลายๆเลย เขาทายไปถ้าเบิ้งย่ำอายุของหน่อยว่ามันติ เห็นไหม
อายุหลาย
เอออายุหลาย ย่ำต่อไปดิเบิ้งนี่อ้างลูกก็ดิ
จะร้อยพันแม้นบนเสียงตะโกนหรือจะสู้เสียงแข่งโคนเมืองลุง ขอเสียงปรบ
ขอเชิญรับชมการแสดงที่มีชื่อชุด ตามรอยอารยธรรมวายังกุลิศ สีทาแป้งเพิ่ม เพิ่มโวหาร
โอเคครับวันนี้เราก็จะกินข้าวกับ ผัดหนูนานะครับ ดูนี่ เนี่ยคือทุกคนที่มาแข่งฟุตบอล นี่ก็คือโค้ชของเราครับแข็งแกร่งมากเลยที่พวกสวด
ไลโค้ชเตะ
นี่ครับเด็กกระโปรงทั้งหลาย นี่ครับสถานที่เราแข่งฟุตบอลระดับประเทศนะครับ มีภูเขานำ ไปไหม
ไม่ไปกิน
ไม่พวกเราไปแล้วร้านค้าอยู่บ้านเราก็มี เอาละครับผลการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแห่งชาติครั้งที่ 37 บักนี้แพ้ยับ เท่าไหร่นะ 7-5 นะครับ
มึงเดแพ้ศูนย์
โดนมือวางอันดับหนึ่งของประเทศ บ่แมนบักฮานี่มือวางอันดับขี่ ไอ้นี่ก็แพ้ยับ เท่าไหร่ก็ 6-4 นะครับแต่ผมไม่แพ้ยับผมโดนมือหนึ่ง สังหารแค่ 1-0 เท่านั้นเอง ไปละ เดี๋ยวนี่สิกามปูยักษ์ใหญ่ และโลมา นั่นก็คือทะเลครับพวกเราจะไปจะเป็นชัยใช่ไหม นี่คือพวกเด็กกระโปรงทั้งหลาย ดูสิอู้ ดูนี่สิ ข้ามาตามหาวันพีชจริงๆวันพีชนะ วันพีชนะมีอยู่จริง ดูสิ พวกนี้มาเก็บบักหอยทากเล่นครับ โดยที่ไม่สนใจวันพีชเลย บีม เลือดจนสลัด โอ้ดูสิ นี่คือบ่อน้ำที่เต็มไปด้วยขี้มาแห้งโอ้คือสึนามิมาแล้ว สึนามิมาแล้วโอ้โหดูสิ นี่ก็คือม้าครับ ดูสิ มันจะกัดไหมครับ
เชื่องเชื่องเลยครับ
โอเคครับเรามาไถนาปลูกข้าวกัน ทุกคนดูนี่ เราเจอปลาแล้ว มันคือปลาอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยดูสิ มันมาแต่ทะเลลึกนะ เราเจอปลาทูแล้วทุกคน มันเป็นปลาทู โอ้ดูสิ ปลาทูจริงๆด้วยดูสิ โอ้เราก็เจอสมบัติอีกแล้วมันคือเปียกหอยซึ่งเราเสียเอากลับบ้านนะ เราก็ได้สมบัติมา3 ชิ้นละ ทุกคนดูนี่มันคือต่อนะ ต่อมันมาจากไหนวะ มันมาจากทะเลนะ ทุกคนเห็นหลุมนี่ไหม โอ้ใช่เลยเอา มันต้องเป็นรูปูแน่เราสิขุดมัน ด้วยหอยอันนี้ โอ้ไม่เจออะไรหรอกผมว่า หาสมบัติดีกว่า ดูสิเราเจอหอย ที่ยังไม่ตายซะด้วยมันเป็นหอยไม่ตายนะ โอ้เราเจอสมบัติอีกครั้งแล้ว N K นี่แหละซื่อของข้า เราจะปล่อยมันไปแล้ว กลับสู่พื้นน้ำซะลูก ย่า โอ้ยครับเราก็ได้ปูน้อยครับ อันนี้มันขุดเจ้าปูไปต้มกินครับ ใช่ไหม โอ้ยน่าโง่เอ้ยปล่อยมัน โอ้ยครับเราก็ได้ปูแล้วปูน้อยเอาไปต้มกิน โอ้ไม่เราจะปล่อยมัน เราไปกินปูที่บ้านเราดีกว่า เราก็มาถึงที่อะไรก็ไม่รู้ สะอำ แล้วก็เดินทางไปอีกแล้ว ดูสิเราได้สายไหมจากชอปเปอร์มันมาจากทะเล มันเอาให้อ่ะเทพอูเอาไปนี่ก็คือชอปเปอร์ไม่ใช่สายไหมจากข้าชอปเปอร์
ฟ้า เปลี่ยนกัน ที่ฉันคนรักฉัน ใจ
เทพอู๋ไง